กราบสวัสดีคนชาวราศีสิงห์ค่ะ วันนี้หมออ้อยจะมาเช็คดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ในหัวข้อเรื่อง ส่องคนรักเก่ามองหาคนรักใหม่นะคะ อ่าคู่นี้นะคะที่เข้ามาชมคลิปของหมออ้อยคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของคู่ที่มีประเด็นเท่านั้นนะคะ อ่าคู่ที่มีปัญหาเท่านั้นนะคะในความรักแต่ถ้าคู่ไหนที่มันดีอยู่แล้วมีความสุขดีอยู่แล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะหรือคุณจะดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้นะคะเอาไว้เป็นไกด์ไลน์นำทางชีวิตของคุณให้ได้นะคะ ทีนี้ <coughs> หมอจะบอกว่าราชาราศีสิงห์ความดวงนี้มันเป็นดวงความรวมนะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณคุณอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณคนเดียวนะคะ อ่าชาวราศีชาวราศีสิงห์อาจจะมีเป็นพันเป็นหมื่นเข้ามาชมคลิปของหมออ้อยแบบนี้ อ่าเป็นหมื่นเป็นพันก็ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้คุณได้รู้ต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ อ่าแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยด้วยนะคะชาวราศีสิงห์ทุกคนนะคะ ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอนะคะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนไลน์เข้ามาได้นะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะตรงนี้เลยนะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้า แอดไลน์เข้ามาก็จะเป็นอ่า สอบถามรายละเอียดอ่านะคะก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆนะชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีสิงห์นะคะ มาค่ะเรามาดูชาวคน อ่าคนรักเก่าของคุณนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากมายค่ะใครกดแล้วก็ขอให้มีความรักที่มีความสุขสดชื่นสมหวังรักกันจนเฒ่าจนแก่นะจ๊ะ โอเค หมอจะฝากเรื่องคอมเมนต์หน่อยนะคะถ้าใครที่คอมเมนต์ในทางที่มาปั่นป่วนหรือทำให้ หมอเสียขวัญกำลังใจ หรือว่าให้เพื่อนคอมเมนต์เขาเสียกำลังใจอะไรก็แล้วแต่นะ คือ หมอที่จะ <coughs> บล็อกคุณนะคะ บล็อกคุณ ไม่ให้มาติดตามหมอได้อีกนะคะโอกาสที่คุณจะไม่ได้เข้ามาดูคลิป ก็ได้นะคะ ถ้าอยากจะคอมเมนต์ก็ <coughs> คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะคะคอมเมนต์ด้วย ถูกต้องนะ แต่ถ้ามาปั่นป่วนมาทำเรื่องที่แบบ ทำให้ เสียกำลังใจหรือว่าทำให้ คอมเมนต์ที่ไม่สุภาพต่างๆนานานะคะ หมอก็จะขออนุญาตบล็อกไปเลยนะคะ โอเคเรามาดูความรัก ความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ ขอถามหน่อยค่ะครูบาอาจารย์คะคนรักเก่าชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะ คนรักเก่าชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้างคะห้าใบค่ะ สองไม้แปดไม้นะคะ แล้วก็ หกถ้วยนะคะ Six of Cup Nine of Cup แล้วก็ Six of Pentacle ค่ะ ทีนี้หมอขอขยายไพ่แปดไม้นะคะ อ่า Knight ถือดาบนะ อัศวินถือดาบนะคะ ทีนี้ขอขยายหกเหรียญอีกหนึ่งใบนะคะ หกเหรียญออกมาบอกอะไรคะครูบาอาจารย์คะ สามดาบนะคะ อ่านะคะ ชาวคนรักเก่าของชาวราศีสิงห์คะ หมอเห็นว่าคนรักเก่าของคุณเหมือนเขาจะ move on ตัวเองไปแล้วนะคะ อ่า หรือคุณนั่นแหละนะ อันนี้ไพ่อาจสลับพลังงานกันได้นะคะ ไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่คุณก็จะเป็นคนรักคุณ ถ้าไม่ใช่คนรักคุณก็จะเป็นตัวคุณให้คุณไปสลับพลังงานกันเองนะคะ หมอเห็นว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนก็จะ move on ตัวเองไปแล้วนะ เหมือนกับจะไปหันหน้าไป สร้างเงินสร้างงานสร้างอนาคตของตัวเองไปแล้วนะคะ แปดไม้มันที่หมอขยายมาเป็นไพ่ของ King of Swords อัศวินถือดาบมันหมายความว่า คุณพร้อมที่จะบุกจะลุยจะสู้ฝ่าฟันต่ออุปสรรคในความรักของคุณเนี่ยกลับไปหาคนเดิมๆคนเก่าๆของคุณได้อยู่นะคะ ก็หมายถึงคุณนี่แหละค่ะที่เป็นคนเดิมของเขานะ ทีนี้ถึงแม้ว่าคุณจะเจ้าชู้หรือเขาจะเจ้าชู้มีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกหลายตัวหลายทางอะไรก็แล้วแต่นะ มันรู้สึกว่าเหมือนกับ มันเป็นสามดาบค่ะ มันก็ยังสร้างความเจ็บปวดให้คุณอยู่นะ มันยังสร้างความเจ็บปวดให้คุณหรือคนรักของคุณเนี่ยมันรู้สึกว่า มันไปต่อได้ยากไปต่อลำบากนะ มันทำให้กันเสียใจผิดหวังช้ำรักนะ โดนทิ่มโดนแทงโดนเสียบหัวใจแบบ ชนิดที่ลุกไม่ขึ้นเลย นะ เพราะหมอเห็นว่า ต่างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนมีผลประโยชน์ร่วมกัน อาจจะช่วยเหลือเรื่องเงินเงินทองทองกันอยู่ก็ได้นะคะ คือเขาหรือคุณก็ไม่ได้ช่วยแบบคนเดียวนะ อาจจะแบ่งสรรปันส่วนแบ่งอีกคนคนหนึ่งช่วยอีกคนคนหนึ่งก็ได้นะคะ ที่หมอเห็นแล้วก็ เป็นพลังงานที่หมออ่านได้ในไพ่ที่เปิดทั้งแปดใบนี้นะคะ ทีนี้หมอเห็นว่าพวกคุณ เป็นรักสามเศร้ากันอยู่นะ เป็นรักที่มีปัญหามีประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ อ่าแล้วทีนี้มันจะมีวิธีป้องกันแก้ไขอย่างไรนะคะ หมอจะขอถามความรู้สึกคนรักเก่าของคุณหน่อย คนรักเก่าของคุณเขาคิดกับคุณอย่างไรบ้างคะ คนรักเก่าของชาวราศีสิงห์ถ้าเขาฝากผ่านคลิปนี้ให้ชาวราศีฟัง เขาจะบอกกับชาวราศีอย่างไรบ้างคะ อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนไลน์เข้ามาได้นะคะ อ่า ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ เป็นแถบสีเหลืองนะ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะ ก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆนะคะ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ ชาวราศีสิงห์ อ่า เขาจะมีมือที่สามไหม เขาจะกลับมาหาหนูไหม เขาจะกลับมาหาผมไหมนะคะ หรือเป็นยังไงจะได้มีโอกาสได้มาเจอมาเจอกันไหม ได้แต่งงานกันหรือเปล่านะคะ จะได้จบกับมือที่สามไหม อย่างนี้ก็ได้นะคะ เข้ามาสอบถามแล้วก็เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับหมอได้เลยนะคะ ปรากฏที่หน้าจอแล้วเพิ่มเพื่อนไลน์มาเลยนะคะ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะ The High Priestess ค่ะ Devil แล้วก็ Queen of Swords ราชินีถือดาบ ทีนี้หมอขอขยายไพ่ The High Priestess นะคะ The High Priestess ค่ะ ขอขยายไพ่ของ Queen of Swords ราชินีถือดาบ เก้าเหรียญนะคะ โอเค ความรู้สึกของคนรักคุณน่ะ เขาบอกว่า เขาหรือคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่อยู่ในเงามืดของเขา นะคะ อ่า หรือคุณเนี่ย อาจจะเป็นคนที่อยู่ในความลับของเขา นะ เป็นรักที่ไม่เปิดเผย เป็นรักที่ซ่อนแอบ แอบซ่อนรักที่แบบ อ่า รักในรูปลักษณ์ภายนอก หลงกิเลสในเซ็กในกามในผลประโยชน์เงินทองทองหรือว่า เรื่องต่างๆนะ เป็นความรักที่ผิด เป็นความรักที่ ใช่ในเวลาที่ผิดก็ได้นะคะ มันจะมีบางคนอาจจะมีคู่ของกันแล้วอยู่แล้วนะคะ หรืออาจจะมีลูกมีเต้ามาแล้ว อาจจะเป็นครอบครัวกันมาก่อนหน้านี้แล้ว หรือคุณอาจจะเป็นเข้าเป็นรักแทรกรักซ้อนของเขา หรือเขาจะมาเป็นรักแทรกรักซ้อนของคุณก็ได้นะคะ มันจะเป็นความรักที่ปิดบังรักซ่อนเร้นรักที่ไม่เปิดเผยรักในความลับอยู่กันลับๆอยู่กับสองคนนะคะ พวกคุณก็เลยกำลังจะมองความรักครั้งนี้ให้มันไปต่อได้แหละ พวกคุณก็กำลังมองหรือคุณนี่แหละกำลังมองความรักครั้งนี้มันจะเป็นยังไงมันจะมายังไง มันจะไปในทิศทางใดนะทิศทางไหนฮะพวกคุณก็ยังถือทิฏฐิต่อกันมีวาทะวาจาต่อกันไม่ลงรอยกันบางทีคุณก็ทะเลาะวิวาทกันบางทีคุณก็ขัดแย้งกันมีผลประโยชน์ ไม่ลงรอยกันนะมีปัญหากันเสมอนะมันก็เลยทำให้ต่างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนกับแยกอยู่กันแล้วแยกย้ายกันแล้วเหมือนโสดแล้วนะ อยู่แบบ สดสดสวยๆรวยๆอยู่แบบหล่อๆเท่ๆไปแล้วนะคะก็คือในความโสดความสวยความรวยความเท่ของคุณเนี่ยมันก็ยัง มีพ่อแม่พี่น้องให้คุยอยู่มีเพื่อนฝูงให้ได้คุยอยู่มีสัตว์เลี้ยงที่คุณได้เลี้ยงไว้อะได้คุยแบบอยู่แบบมีความสุขแบบเนี้ยนะคะ คือ <coughs> หมอเห็นว่าพวกคุณยังมี ต่างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย มีพันธะภาระผูกพันกับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นะ ยังไม่ได้ควีนยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้เปิดเผยแบบเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะคุณอยู่กันแบบลับๆอะนะ อาจจะเป็นคุณเป็นรักแท้ของเขาก็ได้หรือเขา จะ เป็นรักแท้ของคุณก็ได้ฮะชาวราศีสิงห์ ในความรู้สึกของเขาเขาบอกว่าถ้ามันเป็นรักแท้รักซ้อนแบบนี้อยู่กันแบบไม่เปิดเผยแบบนี้ คือเขาก็เหมือนจะตัดสินใจเด็ดขาดแล้วนะ คือเขาก็จะเด็ดขาดกับคุณแล้วแหละ เออเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะชัดเจนเมื่อไหร่จะตัดสินใจเมื่อไหร่จะ ทำอะไรให้มัน balance สักทีอะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยู่แบบเหงาๆนานแล้ว อยู่คนเดียวแบบนี้นานแล้วเขาอยากชัดเจนเขาอยากทำอะไรให้มันแบบดีขึ้นกว่านี้นะนี่คือคนรักเก่าของคุณอ่ะ อืม อันนี้มันจะเป็นพลังงานที่หมอเห็นนะถ้าเป็นพลังงานคนรักเก่าก็จะหมายความว่า เขาบอกว่าคุณเนี่ยมีมือที่สามนะ เขาบอกว่า เขารับไม่ได้กับที่คุณมีความลับปิดบังซ่อนเร้นเขาแบบนี้นะ มันก็เลยทำให้การโมโหกันมีการขัดแย้งกัน มีการทะเลาะวิวาทกันอาจต่างคนก็ต่างอยู่แล้วตอนนี้นะ บางคู่ก็จะต่างอยู่กันแล้วบางคู่ก็จะแยกย้ายกันไปแล้วบางคู่ก็ ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะที่หมอเห็นนะอยู่สดๆไปแล้วด้วยนะ อืม เขากำลังพินิจพิเคราะห์อยู่ตอนนี้ว่าเขาจะเอาอย่างไรดีเขาจะกำจัดมือที่สามคนนี้แบบไหนดีอ่ะ เขาก็คิดอยู่เหมือนกันแหละนะ คนรักเก่าของคุณเนี่ยค่ะ อ่ะแล้วทีนี้คุณคิดกับเขายังไงบ้างอะ แล้วคุณคิดกับคนรักเก่าของคุณอย่างไรบ้างคะชาวราศีสิงห์ ถ้าคุณฝากผ่านคลิปนี้ให้เขาฟังคุณจะบอกเขาอย่างไรบ้างคะ อยากดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมอเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะ แถบเหลืองๆอยู่ ตรงนี้แล้วนะคะ ให้คุณแอดไลน์เพิ่มเพื่อนเข้ามาก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆ รับรองว่าแม่นกว่านี้ ชัดเจนกว่านี้แน่นอนนะคะ ชาวราศีสิงห์ อย่าลืมกดติดตามให้หมอด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะจ๊ะ คุณก็บอกคนรักเก่าว่า <coughs> คุณพยายามและอดทนรักครั้งนี้อยู่เหมือนกันแหละ คุณก็ไม่อยากปล่อยเขาแล้วค่ะ แต่ดูเหมือนว่าพวกคุณทะเลาะกันนะ <coughs> พวกคุณมีทิฐิต่อกันมีอีโก้จัดด้วย ไม่ยอมลงกัน ต่างฝ่ายต่างว่ากันดี ต่างฝ่ายต่างว่ากันถูก ตั้งดาบถือดาบอยู่คือไม่ลงอ่ะ ชาวราศีสิงห์บอกฉันไม่ลงหรอก คุณผิดคุณก็มาขอโทษฉันสิ อ่ะ ฉันไม่ได้ผิดนะ ฉันทำในสิ่งที่ฉันต้องการ คือคุณบอกกับคนรักเก่าอะว่า คุณน่ะเป็นคนที่ทะเยอทะยานในตัวนะ เป็นคนที่ ชอบทำอะไรแล้วทำจริงจังนะ แล้วก็คุณก็เป็นคนเผด็จการหยิ่งผยองพองตัวด้วยนะ ชาวราศีสิงห์ คุณจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองใจนักเลงนะ แล้วก็ ทำอะไรที่ ถ้าคุณจะเอาอะไรเอาให้ได้ คุณจะทำอะไรทำไม่ได้อะคุณเป็นคนที่ใจเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดมากเลยนะ ชาวราศีสิงห์ คุณบอกกับคนรักของคุณกลับไปว่า คือฉันจะทำแบบเนี้ย อืม ฉันต้องการที่จะทำแบบเนี้ย อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ จบ ประมาณเนี้ยนะ ที่คุณบอกกับคนรักอะ แต่คุณก็พยายามแหละ พยายามที่จะ ตัดสินปัญหาละครั้งนี้ให้มันผ่านพ้นไปได้แหละ ให้มันอยู่ในความวังวนของคุณ ให้มันอยู่ในการตัดสินใจของคุณให้มันเด็ดขาดอะ อืม เนี่ย คุณก็หน้านิ้วคิ้วขมวดอยู่เนี่ย คุณจะเอาอย่างไรดี ทำยังไงดีเนี่ย คุณก็เหมือนกันอยากจะเริ่มต้นใหม่เหมือนกันแล้วนะเนี่ย หมอเห็นนะ อืม King of Wands เนี่ยนะ <coughs> อ่า แล้วทีเนี้ยหมอจะถามว่า แล้วคุณจะมีรักครั้งใหม่ไหมคะ แล้วถ้ามีรักครั้งใหม่มันจะมีโอกาสมีรักครั้งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตหรือเปล่าคะ หรือคุณมีมาแล้ว ขอครูบาอาจารย์ขอถามครูบาอาจารย์สามใบนะคะว่า จะมีโอกาสได้รักครั้งใหม่มาไหมคะ ชาวราศีสิงห์ อันนี้ไพ่สลับพลังงานกันเองนะคะ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ตรงกับคุณก็จะเป็นคนรักคุณก็ได้นะ มันจะสับพลังงานกันได้นะคะไพ่นะ Justice อ่ะ มี <coughs> มีคนใดคนหนึ่งที่อยากจะตัดสินใจชัดเจนแล้ว อยากจะเด็ดขาดแล้ว อยากจะจริงจังแล้วคือ ถ้ามันเป็นความรักที่ไม่ดี อยากจะหย่าแล้ว อยากจะตัดสินใจออกห่างเลย อยากจะตัดสินใจชัดเจนหาความยุติธรรมให้กับตัวเองแล้ว นะ เพราะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเหมือนไม่ซื่อสัตย์ต่อกันมาตลอดเลย ปิดบังกันมาตลอด เล่นไม่ซื่อต่อกันมาตลอด แอบทำขโมยทำอยู่ตลอด ปกปิดกันอยู่ตลอด เนี่ย คุณก็ยังหวงหึงคนรักอยู่นะ ชาวราศีสิงห์ คุณก็อยากจะเก็บเขาไว้แบบนี้อยู่ตลอดแหละ แต่คุณเห็นพฤติกรรมแฟนแล้วดูเหมือนว่า แฟนเขาเล่นไม่ซื่อสัตย์กับคุณเลยนะ คุณก็อยากจะตัดสินใจแล้วอะ อยากจะตัดสินใจ อยากจะเด็ดขาดแล้ว อยากจะ ชัดเจนจริงๆแล้วแหละ อยากจะ หาความยุติธรรมให้กับตัวเองละ มันเหนื่อยแล้ว มันท้อแล้ว มันล้าแล้ว มัน มันอยากจะตัดสินใจจริงๆแล้วแหละ ตอนเนี้ย อยากจะเด็ดขาดจริงๆแล้วล่ะ เอาถามว่าคุณมีคนรักใหม่เข้ามาไหมใช่ไหมคะ จะมีคนรักใหม่ๆเข้ามาไหมคะ คือคุณกำลังผิดหวังกับคนรักครั้งนี้อยู่นะ คุณแบกรับปัญหามากมายเลย คุณมีภาระ มากมาย คุณมีปัญหามารุมมาตุ้มมากมายเลยที่คุณแบกรับไว้อยู่คนเดียวตอนเนี้ย คุณก็เลยยังไม่ได้เปิดรับคนใหม่ๆเข้ามาเลย คุณก็ยังมองทิศทางอยู่ว่าความรักครั้งนี้มันเป็นยังไงมายังไง มันอยู่ในทิศทางใด มันจะเอายังไงดี จะเป็นมายังไง คุณก็พินิจพิเคราะห์พิจารณาอยู่ดีพอสมควรแหละ ติตรองดีพอสมควรแหละ คุณก็ยังไม่วางปัญหาหรอก คุณก็ยังจะแบกรับปัญหาแบบนี้ไว้อะ อยากจะให้มันผ่านไปเป็นเปราะเป็นเปราะ อยากจะให้มันผ่านไปเป็นชิ้นเป็นอัน ถึงเหนื่อยแค่ไหน ยากแค่ไหน ล้าแค่ไหน คุณก็ยังจะแบกมันไว้แบบนี้ค่ะ ให้มันผ่านพ้นไป ให้มัน ให้มันดีขึ้นมางั้นเถอะ อืม คือถามว่าคนรักใหม่ๆ ยังไม่ได้ปรากฏนะ ยังไม่ได้เด่นเลยนะ ยังไม่เห็นมีนะ อืม ทีนี้หมอจะขอคำแนะนำไพ่หน่อยนะคะ ขอคำแนะนำไพ่หน่อยค่ะ ถ้าไพ่อยากจะแนะนำไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างคะ ขอคำแนะนำจากไพ่หน่อยนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมอเข้ามาได้นะจ๊ะ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะ เข้ามาดูดวงส่วนตัวกับหมอได้เลยนะคะ ค่าครูถูกมากค่ะ ถูกที่สุดเลยนะคะ ถูกจริงๆ อ่ะให้คุณคลิกเข้ามาสอบถามดูก่อนก็ได้นะคะ แบบโทรคุยก็ได้นะ แบบ อ่า หมอจะไม่ทำแบบพิมพ์ตัวอักษรนะคะ หมอจะทำแบบ อ่า เป็นวิดีโอคลิปนะคะ วิดีโอคลิปส่งไปสี่คลิป แล้วก็เป็นโทรคุยนะคะ มีสองอย่างให้คุณเลือกนะคะ บางคนก็ไม่สะดวก ผมไปทำงาน หนูไปทำงานอย่างเงี้ย หมอก็จะอัดคลิปเปิดไพ่ทำนายสดๆนี่แหละ แล้วก็จะส่งไปให้คุณอ่านนะคะ ให้คุณฟังนะคะ คือคุณจะดูเวลาไหนก็ได้ค่ะ เวลาพักเบรกเที่ยงก็ได้ เวลาค่ำก็ได้ เวลาเช้าก็ได้อย่างเงี้ย ไม่ต้องมา เออ หมอพร้อมตอนไหนคะ หมอพร้อมตอนไหนครับ เออ จะต้องมาโทรคุย ต้องมาเปิดดูไพ่อย่างเงี้ย อืม หมอว่าแบบแรกมันจะสะดวกกว่านะคะ ถ้าแบบโทรคุยเนี่ยก็สำหรับคนที่ว่างจากงาน ว่างจากภารกิจส่วนตัวอย่างเงี้ย ถึงจะมาโทรคุยได้ แต่ก็ชอบคนละแบบอะเนาะ บางคนก็ชอบแบบฟังสดๆ แต่บางคนก็เออ แต่อัดคลิปวิดีโอก็สดเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่า อ่า มันจะใช้แค่ห้าชั่วโมง หกชั่วโมง หรือภายในหนึ่งวันอย่างเงี้ยนะคะ หมอว่ามันก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะ สำหรับคนที่ทำงานนะ ไม่สะดวกที่จะมาฟังแบบสดๆ แต่ถ้าอัดวิดีโอคลิปเนี่ย คือหมอจะทิ้งคลิปเนี่ยไว้ในไลน์ให้คุณได้อ่านให้ฟังนะ ก็จะเห็นไพ่สดๆแบบนี้แหละค่ะ แบบ YouTube แบบนี้แหละ เห็นไพ่ เห็นหมอสับ เห็นไพ่เปิดนี่นั่นนู่น อ่า บรรยายไปแบบเนี้ยนะ ก็ดีนะคะ มันก็ใช้แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะ ก็หมอว่ามันจะสะดวกกว่าเยอะเลยนะคะ อ่า มาดูคำแนะนำนะคะ คำแนะนำไพ่นะคะ อืม ขอขยายหกดาบ ไพ่บอกให้คุณ move on อ่ะ ให้คุณตกผลึกในความคิดในความรักของคุณครั้งนี้ว่า ให้คุณมาเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆดีไหม มาเริ่มต้นอนาคตใหม่สิ่งใหม่ๆที่คุณเคยเจ็บเคยปวดมันทำเรื่องแย่ๆ ความรักของคุณถ้ามันเป็นเรื่องแย่ๆ ความรักของคุณถ้ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจผิดหวังช้ำรัก มานมนานแล้วมันแก้ไขไม่ได้แล้ว ให้คุณกลับมารักตัวเอง ให้คุณกลับมาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของคุณค่ะ กลับมาตกผลึกนะคะ กลับมาสร้างชีวิตใหม่ให้กับอนาคตของตัวเอง The Sun ค่ะ The Sun มันเป็นความสุขความสำเร็จเป็นที่หนึ่งในสำรับไพ่เลยนะคะ คุณจะมีความสุขมีความสำเร็จมีความสมหวังเกี่ยวกับรักใหม่ๆก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าที่เขากลับมาแล้วมาสร้างพลังงานชีวิตให้กับตัวเอง มาสร้างความสำเร็จความสุขให้กับคุณ แต่ไพ่บอกเหมือนกับออกจะมาแนวโน้มไปเป็นชีวิตใหม่ซะมากกว่านะคะหมอว่ามันเป็นคนรักใหม่เป็นความสุขครั้งใหม่ๆที่คุณอยากจะ อ่า move on ตัวเองมาเป็นสิ่งดีๆให้กับชีวิตเป็นอนาคตข้างหน้าให้กับชีวิตเป็นคนใหม่ๆก็ได้เพราะว่าคุณหันหลังให้คนเก่าแล้วนะที่หมอเห็นนะคะ คุณหันหลังให้คนเก่าแล้วนะคุณเดินออกมาแล้วด้วยนะคะเพราะว่าสองดาบนี้คุณยังลังเลคุณตัดสินใจไม่ได้มันเป็นการตัดสินใจที่ ไม่นิ่งอะค่ะ ลังเลตัดสินใจไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูกในที่สุดคุณก็หันหลังมานะ คุณหันหลังมาคุณเดินออกมาแล้วเนี่ยคุณพายเรือออกมาแล้วนะเห็นไหมคะ นี่คือพลังงานที่หมออ่านได้นะคะชาวราศีสิงห์ อ่าในหัวข้อเรื่อง ส่องคนรักเก่านะคะ มองหาคนรักใหม่นั่นเอง อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์หมอเข้ามาได้ที่ พี โอ เค สองสามห้าห้า นะคะ เพิ่มเพื่อนไลน์เข้ามาก็จะเป็น ไอ ดี ไลน์หมอเองนะคะมาสอบถามรายละเอียดเป็นอ่า อ่าเป็นดวงส่วนตัวของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะชาวราศีสิงห์ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้คุณได้รู้ได้ทราบต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยด้วยนะคะ ขออภัยนะคะพอดีแม่หมอเลี้ยงหมาน้อยนะคะหมาน้อยอยู่ข้างหลังนะคะขออภัยจริงๆสำหรับคลิปนี้ชาวราศีสิงห์ค่ะหมออ้อยก็ขอลาไปแล้วสวัสดีจ้า บ๊ายบาย